โอ้โห ขึ้นมา <laughs> ขึ้นบกเลยนะครับผม วัดขึ้นบกเลยครับ นี่นะครับ ไม่น่าเห็นช็อต วัดขึ้นบกนะ เป็นปลาช่อนสระน้ำนะครับผม สระลอกใหม่ น้ำขุ่นๆนะครับผมนี่ก็ ปลามันจะตัวซีดๆนะครับผมปลาช่อนสระน้ำ กัดยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้ใช้สีเทาครับผม นี่ครับยักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผมสีเทาครับ สุดยอดมากๆครับ